การกระทำของแอมนะครับถ้าไม่มี ถ้าไม่มีคนแนะนำนะครับทำไม่ได้ขนาดนี้รู้วิธีการว่าจะต้องทำตอนไหนรู้วิธีการจะต้องสร้างพยานฐานขึ้นมาใหม่สร้างถิ่นที่อยู่ขึ้นมาใหม่และการกระทำเนี่ยทำในห่วงวันหยุด
ในไซโคพาสที่เกี่ยวข้องกับฆาตกรต่อเนื่องอันแรกคือไม่มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเหยื่อไม่สนใจความทุกข์ทรมานของเหยื่อหรือผู้เสียหาย อย่างเราเห็นเนี่ยเราเห็นคนทั่วไปเขามีลูกมีอะไรบางทีเราอาจจะสงสาร นะครับแต่ลักษณะของไซโคพาสของพวก ที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องอันแรกเลยก็คือไม่มีความเห็นอกเห็นใจไม่สงสารเหยื่อไม่อะไร
ค่าเฉลี่ยที่เราพบกันเนี่ยโทษจำคุกที่ศาลลงไว้ นะครับ จะถูกติดจริงๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับคำพิพากษาไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีคนมองคำพิพากษาศาลก็สั่งไปเรือนจำก็ลดไป มันไม่เกี่ยวกันนะเขาก็ว่าอย่างนั้นทีนี้ถ้าถ้าสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ ติดจริงๆก็น่าจะประมาณสิบเจ็ดปี
คดีการฆ่าล้างหนี้ของแอมไซยาไนด์กลายเป็นคดีประวัติศาสตร์ คดีฆาตกรรมต่อเนื่องด้วยการใช้สารพิษไซยาไนด์เป็นคดีแรกของไทย ชื่อของแอมเริ่มเป็นที่รู้จักจากการเสียชีวิตของก้อย ท้าวแชร์ในจังหวัดกาญจนบุรี ที่เป็นลมวูบหมดสติ และเสียชีวิตระหว่างการให้อาหารปลาบริเวณท่าน้ำศาลาประชาคม ในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี โดยมีแอมอยู่ในเหตุการณ์ แต่กลับไม่ให้การช่วยเหลือและยังโกหกครอบครัวของก้อยในหลายประเด็น และด้วยข้อพิรุธนี้เองจึงนำมาซึ่งการขยายผลจนพบความเชื่อมโยงว่าอาจมีผู้เสียชีวิตจากการที่ถูกวางยาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ศพ ซึ่งตำรวจออกหมายจับมากกว่า สิบ คดี จุดเริ่มต้นของมหากาพย์เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ก้อยออกจากบ้านและหายตัวไป ระหว่างนั้นพี่สาวและแม่ได้พยายามตามหาและโทรไปถามแอม ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของก้อย แต่แอมอ้างว่าเธออยู่ต่างจังหวัด ต่อมาแม่และพี่สาวไปเจอโพสต์ประกาศตามหาญาติของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง แล้วพบว่าศพดังกล่าวเป็นร่างของก้อย แต่เนื่องจากแม่และพี่สาวติดใจเรื่องสาเหตุการเสียชีวิต จึงได้ขอความช่วยเหลือจากระพีชำนาญเรือ แกนนำประชาชนเพื่อประชาชน ซึ่งเป็นคนรู้จักให้เข้ามาช่วยเหลือและประสานงานกับตำรวจ จนทำให้เรื่องต่างๆค่อยๆแดงขึ้น เมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็พบว่ามีหลายคนออกมาแสดงตัวว่ามีคนรู้จักที่เคยใกล้ชิดกับแอม ก็เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันกับก้อย ยี่สิบห้า เมษายน แอมเดินทางไปยื่นหนังสือเรียกร้องขอความเป็นธรรมที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ กระทั่งถูกตำรวจกองปราบนำกำลังเข้าจับกุมในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พร้อมของกลางเป็นขวดไซยาไนด์นำมาสู่การขยายผลและพบความเชื่อมโยงว่ามีผู้เสียชีวิตต้องสงสัยว่าถูกแอมวางยาไซยาไนด์ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชีวิต
แอมทำไมเธอฆ่าหลายคนจัง
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังมีผู้แสดงตัวว่ารอดชีวิตหนึ่งรายจากมัจจุราชในร่างของแอม ทำให้ผู้รอดชีวิตกลายเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่การรวบรวมข้อมูลเอาผิดแอมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงแผนประทุษกรรมของแอมว่าเธอมักเลือกวันก่อเหตุคือช่วงวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์ เมื่อก่อเหตุแล้วจะกลับมาหาบุคคลใกล้ชิดและไปต่างจังหวัดด้วยกัน ซึ่งเป็นวิธีการสร้างพยานหลักฐานและถิ่นที่อยู่เพื่ออำพรางคดี ทุกครั้งที่ก่อเหตุจะต้องมีแรงกระตุ้นจากการถูกทวงหนี้
เมื่อแอมก่อเหตุ ทุกครั้งที่ก่อเหตุ แอมจะกลับมาหาบุคคลใกล้ชิด ทุกครั้งแล้วก็จะต้องออกไปต่างจังหวัดกับบุคคลใกล้ชิดทุกครั้งอันนี้เป็นวิธีการ ในการสร้าง พยานหลักฐานสร้างถิ่นที่อยู่การกระทำของแอมนะครับถ้าไม่มี ถ้าไม่มีคนแนะนำนะครับทำไม่ได้ขนาดนี้รู้วิธีการว่าจะต้องทำตอนไหนรู้วิธีการจะต้องสร้างพยานหลักฐานขึ้นมาใหม่สร้างถิ่นที่อยู่ขึ้นมาใหม่และการกระทำเนี่ยทำในห่วงวันหยุดทีนี้ถามว่าทำไมต้องทำในห่วงวันหยุดนะ ก็สื่อก็ต้องไปดูว่าในห่วงวันหยุดนั้นใครหยุดการทำงานของเขาเนี่ยเขามีแรงกระตุ้นนะครับเมื่อไหร่ที่ที่มีการทวงตังค์เมื่อนั้นเขาจะเริ่มก่อเหตุ นะครับเมื่อไหร่ที่มีการทวงหนี้เมื่อนั้นจะเริ่มก่อเหตุจากการสืบสวนสอบสวนนะครับสภาพปัญหาทางเศรษฐกิจของของตัวเขาเนี่ยเขาล้มเหลว นะครับหนี้สินท่วมไปหมด ทราบว่าเล่นการพนันออนไลน์ด้วย
ไม่ได้สร้างคุกเพิ่ม
สอดคล้องกับมุมมองของอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดที่มองว่าแอมต้องการฆ่าคนใกล้ชิดเพื่อล้างหนี้โดยการสร้างเรื่องโกหกหลอกลวงมากมายจะทำให้คดีนี้มีความซับซ้อนจึงถูกจับกุมได้ยาก
การที่ประชากรเพิ่มขึ้น นี่ คลอดแล้วก็ไม่ประหารคลอดแล้วก็เปลี่ยนมาตลอด การที่เริ่มต้นทางอาชญาวิทยาเนี่ยเขาจะเริ่มต้นเพราะสาเหตุใดเนี่ยไม่รู้แต่ว่าเขาเริ่มต้นมาเนี่ยก็ต้องการใช้เงิน แล้วเงินนี่หมุนไปหมุนมาอยู่ตลอดเอาคนนู้นมาเป็นตัวละครคนนี้มาเป็นตัวละครจนกระทั่งมาถึงเรื่องของทราย ที่กลับไปจากต่างประเทศตัวเองไปรับสร้างสตอรี่อะไรหลายเรื่องจนในที่สุดทรายก็เสียชีวิตโดยไม่พบหน้าพ่อแม่และเอาทรัพย์สินมรดกของทรายไปขายหมด อันนี้คือจุดที่น่าสนใจว่า วัตถุประสงค์ของเขาทำในเพื่อเงินอย่างเดียวแต่การลงโทษปิดชีวิตคนเนี่ย โดยใช้สารไซยาไนด์เนี่ย สุดท้ายแล้วพนักงานสวนก็สรุปได้แล้ว ว่าสองศพสุดท้ายเนี่ยไซยาไนด์แน่
หากย้อนไปในอดีตยังพบว่ามีฆาตกรต่อเนื่องในไทยอย่างสมคิดพุ่มพวง ฉายาคิดเดอะริปเปอร์ ก่อเหตุฆาตกรรมหมอนวดและนักร้องคาเฟ่เสียชีวิต ห้า ราย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และก่อเหตุฆาตกรรมหญิงวัย ห้าสิบเอ็ด ปี ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังพ้นโทษจำคุกตลอดชีวิต จากคดีเดิมออกมาเพียง หก เดือน แม้ทั้งสองคดีจะมีลักษณะที่ต่างกัน แต่อัยการปรเมศกังวลว่าสิ่งที่เหมือนกัน นั่นคือแอมจะกลับมาก่อเหตุซ้ำเหมือนสมคิดหลังจากพ้นโทษออกมา
แต่เนื่องจากว่าตัวเขาได้รับสิทธิประโยชน์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองร้อยสี่สิบเจ็ด ว่าผู้หญิงท้องเนี่ยประหารชีวิตไม่ได้ ต้องรอให้คลอดลูกก่อน คลอดลูกและเลี้ยงลูกอยู่ก่อนสัก สองสาม เดือนค่อยแยกเด็กออก แล้วหลังจากนั้นไม่อีกสามปีต่อมา จึงเปลี่ยนโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต ตลอดชีวิตก็หมายถึงว่าติดคุกห้าสิบปี ไม่อยู่ในเรือนจำห้าสิบปีประพฤติตนเป็นคนดีจะดีจริงหรือดีปลอมไม่รู้นะครับดีจริงก็ดีไปแต่ส่วนใหญ่เราคิดว่าดีปลอมดีปลอมคือทำไงทำให้เข้ากับสถานการณ์ที่ได้รับการลดวันต้องโทษฝึกอบรมอาชีพฟังเทศฟังธรรมปฏิบัติตนเป็นคนดีออกล้างท่อเปลี่ยนนักโทษชั้นดีคือต้องยอมรับว่าคนอยากออกเขาก็ต้องทำให้เข้าแต่การทำให้เข้ามันเป็นการฉาบฉวยหรือทำให้เป็นนิสัยเราไม่รู้ แต่เราได้ตัวอย่างจากนายสมคิด ฆ่าหมอนวดสี่ศพ ประหารชีวิตทุกคดีแต่ก็ไม่ได้ประหาร เสร็จแล้วก็ออกมาจนกระทั่งเมื่อ ปีสองปีที่ผ่านมาก็ไปฆ่าหมอนวดอีกคนหนึ่ง ในภาคอีสาน ค่าเฉลี่ยที่เราพบกันเนี่ยโทษจำคุกที่ศาลลงไว้ นะครับ จะถูกติดจริงๆประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนกับคำพิพากษาไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีคนมองคำพิพากษาศาลก็สั่งไปเรือนจำก็ลดไป มันไม่เกี่ยวกันนะเขาก็ว่าอย่างนั้นทีนี้ถ้าถ้าสามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ ติดจริงๆก็น่าจะประมาณสิบเจ็ดปี
หากเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องโดยใช้สารไซยาไนด์ในต่างประเทศยังเกิดขึ้นในญี่ปุ่น คือคดีจีซาโกะ คาเคฮิวัย เจ็ดสิบหก ปี ฉายาแม่ไม้ดำ ที่ใช้สารไซยาไนด์วางยา และฆ่าอดีตคู่ครอง สาม คน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหยื่อทุกคนมีอายุระหว่าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี เสียชีวิตหลังแต่งงานกันได้เพียงหนึ่งเดือน จึงนำมาสู่ฉายาแม่ไม้ดำตามชนิดของแมงมุมที่สังหารคู่ตัวเองหลังผสมพันธุ์ การฆาตกรรมสามีทำให้คาเคฮิได้รับเงินมรดกและประกันรวมมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านเยน ยังมีคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่อินเดีย อย่างคดีไซยาไนด์มาลิกา ที่เกิดขึ้นในเขตชานเมืองของบังกาลอร์อินเดีย ช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เคดีเคมาบะ วางยาพิษสังหารผู้หญิง หก คน เพียงเพราะต้องการเงินและทรัพย์สิน เธอออกอุบายกับผู้หญิงที่เดินทางมาที่วัด เพื่อขอพรและสวดภาวนาให้พ้นทุกข์ในเรื่องต่างๆ เมื่อพบเหยื่อที่เหมาะสม เคมปามะจะเข้าไปหาและตีสนิทโกหก ว่าจะทำให้พวกเธอพ้นทุกข์ ด้วยพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ แต่ต้องแต่งกายด้วยชุดสวยๆ และใส่เครื่องประดับที่มีค่า เมื่อเสร็จสิ้นพิธี เธอจะยื่นแก้วน้ำผสมไซยาไนด์ให้ดื่มจนเหยื่อเสียชีวิต ก่อนนำของมีค่าไป และนี่ยังเป็นคดีการฆาตกรรมต่อเนื่องคดีแรกของอินเดียอีกด้วย ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยามองว่าฆาตกรรมต่อเนื่องระหว่างผู้หญิงและผู้ชายมีความแตกต่างกัน
ไปเจอในนอร์เวย์เจอในสวีเดน
ผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้ชายมักจะเลือกเหยื่อเพื่อตอบสนองความต้องการทางเพศ
ในอินเดียในปากีสถานมันมีหมดนะ คือ
ส่วนผู้หญิง
ทั่วโลกเนี่ยมี
มักเลือกเหยื่อที่เป็นคนใกล้ชิดและประสงค์ต่อทรัพย์ โดยจะทำให้ตายอย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุด
คือฆาตกรต่อเนื่องผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมันต่างกันนะต่างกันก็คือผู้ชายเนี่ยนะครับเวลาหาเหยื่อนะครับผู้เสียหายเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันเช่นโสเภณีผู้หญิงหากินก็จะเป็นกลุ่มนี้ตลอดไปนะครับหรือเป็นเด็กอะไรเงี้ยนะก็หรือเป็นคนแปลกหน้า นะครับแล้วก็จะใช้วิธีสะกดรอยตามอาศัยจุดอ่อนแล้วก็ลงมือแล้วก็ต่อเนื่องไปอะไรเงี้ยนะครับอาจจะต่างมลรัฐอะไรก็ได้นะครับแต่พอผู้หญิงเนี่ยนะครับฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยกลับมีลักษณะที่เด่นมาอีกแบบหนึ่งคือแต่ก่อนมันมีผู้ชายเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมีมาผู้หญิงเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเด็กหรือหรือเยาวชนเนี่ยที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องซึ่งซึ่งมันก็จะมีนะครับทีนี้พอเราอธิบายผู้ชายไปแล้วทีนี้ผู้หญิงเนี่ย เหยื่อก็จะเป็นคนใกล้ตัวอย่างเราดูพฤติกรรมของแอมเนี่ยซึ่งเราบอกว่าเป็นแผนประทุษกรรมก็จะใกล้เคียงเนี่ยเป็นคนใกล้ตัว นะครับนะแล้วก็ วิธีการนะครับก็จะใช้นะครับการฆ่าโดยที่จะไม่ใช้ความรุนแรง นะครับไม่ให้เหยื่อทรมานแต่ว่าจะใช้วิธีเหมือนกับว่า ให้เหยื่อเนี่ยตายแบบเหมือนกับ ถ้าคนมองทั่วไปก็คือตายอย่างธรรมชาติ นะครับตายด้วยปัญหาสุขภาพนะครับตายด้วยขาดอากาศหายใจอะไรเงี้ยนะครับนะก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งมันมันไม่สามารถที่จะเข้าถึงนะครับในเรื่องของข้อมูลหรือเวลาตามได้อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกัน ว่า ไม่ได้ เพราะว่า
อาจารย์ธนันศักดิ์ยังอธิบายถึงพฤติกรรมของอาชญากรต่อเนื่องว่ามีสามลักษณะ
ว่า ไปเช่าที่เขาขออะไร สื่อไปตีหรืออะไรค่อยลงไปอะไรเงี้ย
ลักษณะแรก
มันเป็นงั้นจริงๆก็เลยโอ
ฆาตกรต่อเนื่องมักมีปัญหาทางจิตแฝงอยู่ด้วย ลักษณะที่สอง มักมีแรงกระตุ้นหรือการเสริมแรงที่ไม่ใช่แค่ตัวเงินเสมอไป และลักษณะที่สามคือการมีแบบแผนของฆาตกรต่อเนื่องที่มักมีบาดแผลทางใจ โกหกเก่ง ปรับตัวเก่ง มีวิธีการเอาตัวรอด มักชอบกดคนอื่น และไม่มีอารมณ์ที่แน่นอน
จริงๆลักษณะของไซโคพาธเนี่ยมันมีหลายหลายอย่างนะมันมีหลายลักษณะ แต่ลักษณะของฆาตกรต่อเนื่องที่เขาพบเนี่ยเงื่อนไขมันจะมีอยู่สองอันเหมือนกันก็คือหนึ่งเนี่ย ในไซโคพาธที่เกี่ยวข้องกับฆาตกรต่อเนื่องอันแรกคือไม่มีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเหยื่อไม่สนใจความทุกข์ทรมานของเหยื่อหรือผู้เสียหาย อย่างเราเห็นเนี่ยเราเห็นคนทั่วไปเขามีลูกมีอะไรบางทีเราอาจจะสงสาร นะครับแต่ลักษณะของไซโคพาธของพวก ที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องอันแรกเลยก็คือไม่มีความเห็นอกเห็นใจไม่สงสารเหยื่อไม่อะไรต่างๆอันนี้อันที่สองอันที่สองก็คือเขาพบว่ามีลักษณะแบบ สภาพจิตเป็นเหมือนกับนักล่าพวก predator นะ เป็นอ่าอันนี้บางทีมันเหมือนกับว่าบางคนชอบล่าสัตว์อันนี้เป็นลักษณะหนึ่งทีนี้แต่ว่าเปลี่ยนจากคนล่าสัตว์เนี่ยมามาเป็นตัวมนุษย์แต่พวกนี้กลับไม่ได้มองว่าเหยื่อที่ถูกล่าเนี่ยเป็นมนุษย์นะเขามองว่าเป็นวัตถุอย่างหนึ่ง นะอันนี้เขาพบชัดเจนเลยในในหน่วยวิเคราะห์ เอฟ บี ไอ สองอันก็คือไม่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อันนี้มันเป็นลักษณะเบื้องต้นของไซโคแพสซึ่งไซโคแพสจะมีพวกความหวาดระแวงใช่ไหมครับเป็นนิสัยหวาดระแวงเป็นนิสัยที่ ที่เราเห็นต่อต้านสังคมอันนั้นอันนั้นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ว่าในหลายๆองค์ประกอบเนี่ยสองตัวนี้เด่นชัดเลยสำหรับ พวกฆาตกรต่อเนื่องอันนี้อันนี้อันนี้คืออันที่หนึ่งใช่ไหมครับที่บอกว่าเงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่สองที่เราพบมากเนี่ยก็คือเรื่องของการเสริมแรงจริงๆเสริมแรงก็เหมือนกับการได้รางวัลตอบแทนอาจจะเป็นเรื่อง คือทำแล้วมันได้ผลตอบแทนกลับมา แล้วมันก็ยิ่งกระตุ้นให้ทำต่อซึ่งในในจิตวิทยาทั่วไปเราเรียกว่า reinforcement คือการเสริมแรง นะครับนะทีนี้ไอการเสริมแรงตรงนี้ นะครับนะบางครั้งเองเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นรูปของตัวเงินเสมอไป ตัวเงินตัวทองเสมอไปอาจจะมีเรื่องของความสะใจอันเนี้ยที่ที่มันอธิบายความแตกต่างระหว่างฆาตกรต่อเนื่องผู้หญิงผู้ชายผู้ชายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความสะใจมีเรื่องของอารมณ์นะครับที่มาตอบสนองแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง นะครับนะซึ่งถ้าเอาตรงนี้ไปวิเคราะห์ถ้าถ้าแอมแสวงหาในเรื่องทรัพย์ตอบแทนเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยอันนี้ก็อาจจะใช่
สิ่งที่น่ากลัวที่เกิดขึ้นกับฆาตกรต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแอมไซยาไนด์หรือใครก็ตาม คนทั่วไปจะไม่สามารถสังเกตได้จากภายนอก เพราะอาการเหล่านี้จะฝังลึกอยู่ในจิตใจ และใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป และในอนาคต หากประเทศไทยยังไม่มีองค์ความรู้เรื่องของฆาตกรต่อเนื่อง และยังไม่มีการควบคุมสารไซยาไนด์อย่างถูกต้องและรัดกุม เหตุการณ์สะเทือนขวัญในลักษณะนี้อาจเกิดขึ้นซ้ำอีก ชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน